วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูไข่ต้มตานีหรือว่าไข่ต้มตาหวานกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำไข่เป็ดจำนวน 6 ฟองมาจัดเรียงใส่หม้อ จัดเรียงให้ไข่แน่นเลยนะครับ ไม่ให้ไข่ขยับได้เลยนะครับ ค่อยๆหมุนหาเหลี่ยมแล้วเราก็เช็คอีกรอบนึงนะครับ ว่าไข่เราเนี่ยต้องไม่ขยับนะครับ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปตามด้วยน้ำแค่ครึ่งไข่ก็พอนะครับ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็จับเวลาที่ 6 นาทีนะครับ ตัวนี้ก็จะสังเกตว่าไข่เนี่ยจะไม่ขยับเลยนะครับ เมื่อครบเวลา 6 นาทีแล้วเนี่ยเราก็เตรียมน้ำเย็นนะครับ เราก็นำไข่ที่เราต้มได้ที่แล้วเนี่ยมาน็อกน้ำเย็นทันทีเลยนะครับ เพื่อลดระดับความสุกของไข่นะครับ หลังจากไข่เย็นได้ที่แล้วเนี่ย เราก็จะค่อยๆหมุนหาเหลี่ยมที่เป็นไข่แดงนะครับ โดยเราจะปอกจากทางไข่ขาวก่อนนะครับ มันจะสังเกตเห็นง่ายนะครับ ว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไข่แดงนะครับ ซึ่งเราก็จะปอกจากทางฝั่งไข่ขาวก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปอกจากทางฝั่งไข่แดงรอบสุดท้ายนะครับ ค่อยๆหมุนหานะครับ จะสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ ไข่ก็จะออกสีแดงๆส้มๆ ให้เราหมุนมาปอกทางด้านไข่ขาวก่อนนะครับ ก็จะได้ไข่ต้มตานีหรือว่าไข่ต้มตาหวานออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนฟองนี้มันก็จะสุกเกินไปนะครับ ก็บางทีมันก็จะสุกไม่เท่ากันก็มีนะครับผม หัวใจหลักสำคัญเลยก็คือ เราจะต้องจัดเรียงไข่ให้ดีนะครับ เพื่อไม่ให้ไข่เนี่ยขยับได้ในระหว่างที่เราต้มนะครับ แล้วก็การใส่น้ำเนี่ยเราจะใส่แค่ครึ่งไข่ก็พอนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครชอบให้ไข่แดงมันสุกมากกว่านี้เนี่ย ก็ใส่น้ำขึ้นมาสักประมาณ 75% ของไข่ก็ได้นะครับ เราก็จะได้ไข่ต้มตานีหรือว่าไข่ต้มตาหวานออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นดูนะครับ ไข่แดงก็จะเยิ้มๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนไข่ขาวก็จะสุกได้ที่ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาไปทำตามดูได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ